ผู้หญิงเก่งไม่ได้เกิดจากโชค แต่เกิดจากวิธีคิดและนิสัยที่เธอสร้างขึ้นเอง ในยุคนี้ ผู้หญิงไม่ได้ถูกวัดจากความสวยเพียงอย่างเดียวอีกต่อไป แต่ถูกมองจากทัศนคติ ความคิดและวิธีที่เธอจัดการกับชีวิต ผู้หญิงเก่งและฉลาดไม่ใช่คนที่ไม่เคยล้ม แต่คือคนที่ล้มแล้วยังลุกขึ้นได้อย่างสง่างาม เธอรู้ว่าในชีวิตไม่มีใครเข้มแข็งได้ตลอดเวลา แต่เธอเลือกที่จะไม่ยอมแพ้แม้ในวันที่เหนื่อยที่สุด ความฉลาดของผู้หญิง ไม่ได้อยู่ที่การพูดให้ดูเก่ง แต่มันอยู่ที่การรู้ว่าเมื่อไหร่ควรพูด และเมื่อไหร่ควรเงียบ เธอไม่ได้เอาชนะใครด้วยคำพูด แต่ชนะด้วยการกระทำและความนิ่งที่มีคุณค่า ผู้หญิงเก่งในวันนี้ เคยอ่อนแอมาก่อน แต่เธอเรียนรู้ที่จะเติบโตจากทุกบาดแผล เธอไม่หยุดพัฒนา ไม่ยอมให้ใครมานิยามคุณค่าในชีวิตเธอ เพราะเธอรู้ว่า การรู้จักตัวเอง คือพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของผู้หญิง วันนี้เราอยากชวนคุณมาฟัง 5 นิสัยของผู้หญิงเก่งและฉลาด ผู้หญิงที่ไม่จำเป็นต้องพูดว่าฉันเก่ง แต่ทุกคนจะรู้ได้ตั้งแต่แรกที่เจอ ข้อที่ 1 ผู้หญิงเก่งจัดการอารมณ์ตัวเองได้ ผู้หญิงที่เก่งจริง ไม่ใช่คนที่ไม่โกรธ ไม่เสียใจหรือไม่กลัว แต่คือคนที่รู้เท่าทันอารมณ์ของตัวเอง และไม่ปล่อยให้มันควบคุมชีวิต เธอรู้ว่าอารมณ์ชั่ววูบสามารถทำลายสิ่งที่สร้างมานานได้ ดังนั้น เธอจึงเลือกนิ่งก่อนตอบโฟกัสก่อนพูด ไม่ใช่เพราะเธอเย็นชาแต่เพราะเธอรู้ว่า การควบคุมตัวเองได้ คือชัยชนะที่ยิ่งใหญ่กว่าการเอาชนะใคร เวลามีคนพูดจาไม่ดีเธอไม่รีบสวนกลับ แต่เธอเลือกจะปล่อยผ่านด้วยสติ เพราะเธอเข้าใจว่า การตอบโต้ทุกอย่างไม่ได้แปลว่าเข้มแข็ง แต่การเลือกเงียบในสิ่งที่ไม่จำเป็น นั่นต่างหากคือพลังของผู้หญิงที่ฉลาดจริง เธอไม่ใช่คนที่ไม่มีอารมณ์ แต่เธอเป็นคนที่เข้าใจอารมณ์ของตัวเองมากพอ ที่จะไม่ให้มันทำลายความสงบในชีวิต ผู้หญิงที่เก่งและฉลาดจึงไม่ใช่คนที่ชนะทุกครั้ง แต่คือคนที่ไม่แพ้ใจตัวเอง ข้อที่ 2 ผู้หญิงเก่งรู้คุณค่าในตัวเอง และไม่ลดค่าตัวเพื่อให้ใครรัก ผู้หญิงที่ฉลาด ไม่ใช่คนที่มีทุกอย่าง แต่คือคนที่รู้ว่า อะไรเหมาะกับตัวเองและอะไรไม่คู่ควร เธอรู้คุณค่าของตัวเองดีพอ จึงไม่ยอมลดมาตรฐานเพื่อให้ใครยอมรับ ไม่ยอมเปลี่ยนตัวเองให้เล็กลง เพื่อให้ใครสบายใจ และไม่ยอมอยู่ในที่ที่ทำให้เธอ ต้องสงสัยในคุณค่าของตัวเองทุกวัน จิตวิทยาความสัมพันธ์บอกว่า คนที่ไม่รู้คุณค่าในตัวเอง จะดึงดูดคนที่ไม่เห็นค่ามาหาเสมอ ผู้หญิงที่ฉลาด จึงเริ่มต้นจากการให้คุณค่าแก่ตัวเองก่อน เธอไม่ต้องการให้ใครมาทำให้รู้สึกมีค่า เพราะเธอรู้ดีว่า ความมั่นใจที่แท้จริงมันต้องเกิดจากข้างใน ไม่ใช่คำชมจากข้างนอก เวลาที่เธอรักใครเธอรักด้วยหัวใจเต็มร้อย แต่ไม่เคยรักจนลืมตัวเอง เธอให้โดยไม่เสียสมดุล และไม่ยอมทนกับสิ่งที่ไม่เคารพหัวใจของเธอ และเมื่อใครบางคนเริ่มทำให้เธอรู้สึกว่า ต้องพยายามเกินไปเพื่อให้ถูกรัก เธอจะค่อยๆถอยออกมาอย่างสงบ ไม่ใช่เพราะไม่รักแต่เพราะเธอรู้ว่า การอยู่ในที่ที่ไม่เห็นค่าเรา คือการทำร้ายตัวเองอย่างเงียบๆ ผู้หญิงเก่งจะไม่ขอให้ใครมารัก แต่เธอจะเลือก คนที่เห็นคุณค่าในตัวเธออยู่แล้ว เธอไม่แข่งขันเพื่อให้ใครเลือก เพราะเธอรู้ว่าคนที่เหมาะสม จะมองเห็นเธอได้เองโดยไม่ต้องพยายาม และนั่นคือพลังที่ทำให้ผู้หญิงแบบนี้ดูแพงและน่าชื่นชม ไม่ใช่เพราะเธอถือดี แต่เพราะเธอรู้ว่า หัวใจของเธอมีคุณค่า เกินกว่าจะฝากไว้ในมือใครที่ไม่รักษา ในทุกความสัมพันธ์ เธอจะไม่ยอมให้ใครมากำหนดว่า เธอสมควรได้หรือไม่ได้อะไร เธอเป็นคนเขียนนิยามของชีวิตตัวเอง และเธอรู้ดีว่า การอยู่คนเดียวอย่างสง่างาม ยังดีกว่าการอยู่กับใคร แล้วต้องลดค่าตัวเองทุกวัน ผู้หญิงที่รู้คุณค่าในตัวเอง จะไม่พูดเยอะไม่เรียกร้อง แต่เธอมีพลังแห่งความสงบที่ทำให้ใครก็ต้องเคารพ เพราะสุดท้าย ผู้หญิงที่ฉลาดจริง ไม่ได้ต้องการให้ใครมาบอกว่าเธอมีค่า แต่เธอแค่ต้องการ คนที่เห็นค่าของเธอโดยไม่ต้องบอกซ้ำ ข้อที่ 3 ผู้หญิงเก่งไม่หยุดพัฒนาตัวเอง ผู้หญิงที่ฉลาดจริง จะไม่มีวันยอมให้ตัวเองหยุดนิ่ง เธอเข้าใจว่าชีวิตไม่ใช่การแข่งขันกับใคร แต่มันคือการแข่งกับตัวเองในทุกวัน เพื่อให้วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน เธอไม่กลัวการเริ่มต้นใหม่ ไม่กลัวการล้ม เพราะเธอรู้ว่า ทุกครั้งที่ล้ม มันคือบทเรียนไม่ใช่ความล้มเหลว เธอเรียนรู้จากประสบการณ์ไม่ว่าดีหรือร้าย และเก็บทุกความเจ็บไว้เป็นพลังในการเติบโต ผู้หญิงแบบนี้ จะไม่ใช้เวลาไปกับการเปรียบเทียบ แต่ใช้เวลาไปกับการพัฒนาตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานความคิดหรือจิตใจ เธอรู้ว่าในโลกที่เปลี่ยนแปลงเร็ว การหยุดนิ่งคือการถอยหลัง เธอไม่หยุดเรียนรู้ ไม่ใช่เพราะอยากเหนือกว่าใคร แต่เพราะเธออยากรู้จักตัวเองมากขึ้น เธอเข้าใจว่าความรู้ ความเข้าใจและประสบการณ์ คือสิ่งที่ทำให้เธอมั่นใจจากภายใน ผู้หญิงที่ฉลาดจะไม่กลัวความไม่รู้ แต่เธอจะกลัวการไม่ยอมเปิดใจเรียนรู้ เธออาจไม่เก่งทุกเรื่อง แต่เธอไม่หยุดที่จะถาม ไม่หยุดที่จะพัฒนา และไม่หยุดที่จะขยับไปข้างหน้า ในด้านความสัมพันธ์เธอก็เรียนรู้เช่นกัน เธอรู้ว่าไม่มีใครสมบูรณ์แบบ รวมถึงตัวเธอเอง ดังนั้น แทนที่จะโทษหรือหนี เธอเลือกที่จะเข้าใจและเติบโตจากสิ่งนั้น ความฉลาดของผู้หญิง ไม่ได้อยู่ที่การรู้มาก แต่มันอยู่ที่การรู้ว่าอะไรควรเก็บและอะไรควรวาง เธอรู้ว่าไม่ใช่ทุกคนที่คู่ควรกับพลังของเธอ และไม่ใช่ทุกเรื่องที่ต้องใช้เวลาไปแก้ไข เธอมีเป้าหมายชัดเจนในชีวิต และรู้ว่าการพัฒนาตัวเอง คือการเคารพอนาคตของตัวเอง จิตวิทยาความสำเร็จบอกว่า คนที่ไม่หยุดเรียนรู้ คือคนที่ไม่มีวันถูกแทนที่ และผู้หญิงเก่งก็เข้าใจสิ่งนี้ดี เธออาจเริ่มจากศูนย์ แต่เธอไม่เคยหยุดอยู่ที่ศูนย์ เพราะเธอเชื่อว่า ความรู้ใหม่ๆ และประสบการณ์ใหม่ๆ คือสิ่งที่จะทำให้เธอแข็งแรงขึ้น ทั้งในจิตใจและชีวิต ผู้หญิงแบบนี้จะไม่พูดว่าฉันเก่งแล้ว แต่จะพูดว่าฉันยังเรียนรู้ได้อีก และนั่นคือเสน่ห์ของผู้หญิงที่ฉลาดจริง เธอไม่ต้องประกาศว่าเธอเก่ง แต่คนรอบตัวจะเห็นได้เอง จากการกระทำของเธอทุกวัน เพราะสุดท้าย ผู้หญิงที่ไม่หยุดพัฒนา คือผู้หญิงที่ไม่มีวันถูกมองข้าม เธอจะเติบโตขึ้นเรื่อยๆ จนวันหนึ่งทุกคนต้องยอมรับว่า เธอคือผู้หญิงที่เก่งอย่างแท้จริง ข้อที่ 4 ผู้หญิงเก่ง เลือกคนและสภาพแวดล้อม ให้ชีวิตตัวเองอย่างมีสติ หนึ่งในความแตกต่าง ของผู้หญิงเก่งกับผู้หญิงทั่วไป คือการเลือก เธอรู้ว่า ไม่ใช่ทุกคนที่เข้ามาในชีวิตจะต้องอยู่ต่อ และไม่ใช่ทุกที่ที่ควรจะอยู่ เพราะบางที่ไม่ได้เติบโต แต่กลับทำให้เล็กลงทุกวัน ผู้หญิงฉลาดจะรู้ว่า พลังของคนรอบตัวส่งผลต่อเธอมาก เธอจึงเลือกคบคนที่พูดแล้วมีพลังดี อยู่ใกล้คนที่ผลักดันให้เธอดีขึ้น มากกว่าคนที่ดึงให้เธอหยุดอยู่ที่เดิม เธอไม่กลัวการอยู่คนเดียว เพราะเธอรู้ว่า การอยู่กับใครผิดคน มันเปลืองพลังมากกว่า ผู้หญิงเก่งจะไม่ยอมให้ใคร เข้ามาทำลายความสงบของเธอ เธอรักษาพื้นที่พลังของตัวเอง เหมือนกับทรัพย์สินล้ำค่า ในเรื่องความสัมพันธ์ เธอไม่เลือกจากความเหงา แต่เลือกจากคุณค่า เธอจะมองว่า คนคนนี้ทำให้เธอเติบโตไหม ทำให้เธอมีแรงบันดาลใจไหม หรือทำให้เธอต้องลดตัวตนลงทุกวัน ถ้าคำตอบคืออย่างหลัง เธอจะถอยออกมาอย่างสงบ ไม่ใช่เพราะเธอหยิ่ง แต่เพราะเธอรักตัวเองมากพอ ผู้หญิงที่ฉลาดจะไม่เสียเวลา พิสูจน์คุณค่าของตัวเองให้ใครเห็น เพราะเธอรู้ว่า คนที่มองไม่เห็นค่าเรา ต่อให้ยืนอยู่ตรงหน้าเขาก็ไม่เห็นอยู่ดี ในด้านการงาน เธอเลือกอยู่ในสภาพแวดล้อมที่พัฒนาเธอ ไม่ใช่แค่ให้เงินเดือนดี แต่ทำให้เธอเก่งขึ้น มีคุณค่าและได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เธอไม่กลัวการเริ่มต้นใหม่ เพราะเธอรู้ว่า ทุกที่ที่ดีกว่าคือการลงทุนกับอนาคตของเธอ เธอเข้าใจว่า ชีวิตคือผลรวมของสิ่งที่เราเลือก ถ้าอยากมีชีวิตดี ต้องเริ่มจากการเลือกสิ่งดีๆให้ตัวเองก่อน ไม่ว่าจะเป็นคน ความคิดหรือสิ่งแวดล้อมรอบตัว ผู้หญิงเก่ง ไม่เลือกอยู่ในวงที่เต็มไปด้วยการพูดลบ เธอจะเงียบ ถอยและเลือกอยู่กับตัวเอง เพราะเธอรู้ว่า ความสงบคือแหล่งพลัง ที่ทำให้เธอกลับมาแข็งแรงได้อีกครั้ง จิตวิทยาความสำเร็จบอกว่า คุณจะกลายเป็นค่าเฉลี่ยของ5คน ที่คุณใช้เวลาด้วยมากที่สุด และผู้หญิงที่ฉลาดจะเข้าใจสิ่งนี้อย่างลึกซึ้ง เธอจึงเลือกคบคนที่ทำให้เธอมองเห็นอนาคต อยู่ในที่ที่ทำให้เธอเติบโต และอยู่ใกล้คนที่พูดคำว่า เธอทำได้ มากกว่าคำว่ามันยากนะ เพราะสุดท้าย ผู้หญิงเก่งไม่ใช่คนที่มีทุกอย่าง แต่คือคนที่เลือกได้ถูก เธอเลือกความสงบมากกว่าความวุ่นวาย เลือกการเติบโตมากกว่าการอยู่ที่เดิม และเลือกหัวใจของตัวเอง มากกว่าความคาดหวังของใคร ข้อที่ 5 ผู้หญิงเก่งกล้าตัดสินใจ และรับผิดชอบชีวิตตัวเอง ผู้หญิงที่ฉลาดจริง ไม่ใช่คนที่ชีวิตไม่เคยผิดพลาด แต่คือคนที่กล้าตัดสินใจ และรับผิดชอบผลลัพธ์ของการตัดสินใจนั้น ด้วยหัวใจที่เข้มแข็ง เธอไม่โทษโชคชะตาไม่โทษคนอื่น เพราะเธอรู้ว่า ชีวิตของเธอ เป็นผลลัพธ์ของการเลือกของเธอเอง และนั่นคือสิ่งที่ทำให้เธอต่างจากคนทั่วไป ผู้หญิงเก่งจะไม่รอให้ใครมาชี้ทาง เธอใช้เหตุผล ใช้ประสบการณ์และใช้หัวใจประกอบกัน เพื่อเลือกเส้นทางของตัวเองอย่างมั่นใจ ต่อให้ผิดเธอก็พร้อมเรียนรู้ เพราะในความผิดพลาดทุกครั้ง มันมีบทเรียนซ่อนอยู่เสมอ จิตวิทยาความสำเร็จบอกว่า คนที่ตัดสินใจได้ด้วยตัวเอง คือคนที่มีพลังชีวิตสูงที่สุด และผู้หญิงที่ฉลาดจะเข้าใจสิ่งนี้อย่างลึกซึ้ง เธอไม่ปล่อยให้ใคร มาควบคุมความสุขของเธอ เธอไม่ยอมให้ใคร มาบอกว่าเธอควรเป็นแบบไหน แต่เธอเลือกที่จะนิยามชีวิตด้วยตัวเอง ผู้หญิงที่กล้าตัดสินใจ ไม่ได้หมายความว่าเธอไม่กลัว เธอกลัวเหมือนทุกคน แต่ความต่างคือเธอเดินหน้าทั้งที่กลัว เธอไม่รอให้ทุกอย่างพร้อมก่อนค่อยเริ่ม เพราะเธอรู้ว่า ไม่มีทางไหนที่พร้อมสมบูรณ์แบบ สิ่งที่ทำให้เธอไปถึงคือการเริ่มต้น เธอรู้ว่าในชีวิตไม่มีใครช่วยเราได้ตลอด ดังนั้น เธอเลือกที่จะยืนให้มั่นด้วยขาของตัวเอง เธอไม่พึ่งโชคแต่เชื่อในความพยายาม ไม่รอปาฏิหาริย์แต่สร้างโอกาสขึ้นเอง ในวันที่ตัดสินใจผิดพลาด เธอไม่หนี แต่เธอรับผิดชอบ และเริ่มต้นใหม่ด้วยศักดิ์ศรี เพราะเธอรู้ว่า คนที่ไม่เคยตัดสินใจผิด คือคนที่ไม่เคยกล้าทำอะไรเลย ผู้หญิงแบบนี้ จึงมีพลังบางอย่างที่ทำให้คนรอบตัวเคารพ ไม่ใช่เพราะเธอเก่งที่สุด แต่เพราะเธอจริงที่สุด เธอไม่ได้ใช้ชีวิตตามใคร แต่ใช้ชีวิตตามทางของตัวเอง และสิ่งที่สวยที่สุดคือ ต่อให้เธอล้มเธอก็ลุกขึ้นใหม่อย่างมั่นใจ ไม่ต้องเสียงดัง ไม่ต้องประกาศให้ใครรู้ แค่เดินต่อไปอย่างสงบ แต่ทรงพลัง เพราะสุดท้าย ผู้หญิงที่เก่งและฉลาด ไม่ใช่คนที่ไม่เคยพลาด แต่คือคนที่กล้าทำ กล้าเลือก และกล้ารับผลของการเลือกนั้นอย่างสง่างาม ผู้หญิงเก่งและฉลาด ไม่ใช่คนที่สมบูรณ์แบบ แต่คือคนที่รู้จักเรียนรู้ เติบโตและยืนหยัด แม้ในวันที่ชีวิตไม่ง่ายเลย เธอไม่ต้องเสียงดังเพื่อพิสูจน์ว่าเธอมีค่า ไม่ต้องแข่งขันเพื่อแสดงว่าเธอเหนือกว่าใคร เพราะเธอรู้ว่า ความเก่งที่แท้จริง ไม่ได้อยู่ที่การชนะคนอื่น แต่อยู่ที่การชนะใจตัวเองในทุกวัน ผู้หญิงแบบนี้รู้จักควบคุมอารมณ์ ไม่ปล่อยให้ความโกรธ หรือความเศร้านำทางชีวิต เธอรู้คุณค่าในตัวเอง และไม่ยอมลดมาตรฐาน เพียงเพราะอยากให้ใครยอมรับ เธอไม่หยุดพัฒนาตัวเอง เพราะรู้ว่า ชีวิตที่ดีไม่ได้เกิดจากการรอ แต่เกิดจากการลงมือทำ ด้วยความเข้าใจในตัวเอง เธอเลือกคนรอบตัวอย่างมีสติ เพราะรู้ว่าพลังของคนรอบข้าง ส่งผลต่อหัวใจมากแค่ไหน เธอเลือกอยู่กับคนที่ส่งเสริมกัน เติบโตไปด้วยกัน มากกว่าคนที่ทำให้เธอสงสัยในคุณค่าของตัวเอง และที่สำคัญที่สุด เธอกล้าตัดสินใจในชีวิตตัวเอง เธอกล้าที่จะผิดพลาด เพราะเธอรู้ว่า ความล้มเหลวไม่ได้ทำให้เธอดูแย่ แต่มันทำให้เธอเป็นคนที่เข้าใจชีวิตมากขึ้น ผู้หญิงฉลาด จะไม่ใช้ชีวิตเพื่อตอบสนองคำพูดของใคร แต่ใช้ชีวิตเพื่อตอบแทนหัวใจของตัวเอง เธอรู้ว่าเธอมีสิทธิ์ที่จะฝันมีสิทธิ์ที่จะเริ่มต้นใหม่ และมีสิทธิ์ที่จะใช้ชีวิตในแบบที่เธอภูมิใจ ในวันที่โลกภายนอกดูวุ่นวาย เธอเลือกจะนิ่งและโฟกัสกับสิ่งที่ควบคุมได้ ไม่ใช่เพราะเธอไม่รู้สึก แต่เพราะเธอรู้ว่า ความสงบในใจ คือพลังที่ทำให้เธอชนะได้ทุกสนาม และเมื่อวันหนึ่งเธอมองย้อนกลับไป เธอจะเห็นว่า เธอไม่ได้แค่ผ่านเรื่องยากๆมาได้ แต่เธอกลายเป็นผู้หญิงที่แข็งแรง มั่นใจและสง่างามกว่าที่เคยเป็น เพราะสุดท้ายแล้ว ผู้หญิงเก่งไม่ได้หมายถึงคนที่ไม่เคยล้ม แต่คือคนที่ล้มได้ เรียนรู้ได้ และลุกขึ้นใหม่ด้วยรอยยิ้ม ผู้หญิงฉลาดไม่จำเป็นต้องเก่งกว่าคนอื่น แค่เก่งขึ้นกว่าตัวเองในเมื่อวานก็เพียงพอแล้ว